ปัจจุบันเนี่ยฮะมีโรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็โรคฟุ้งซ่านเยอะนะครับ ขอท่านอาจารย์กรุณาให้ทำที่ว่าในการแก้จิตฟุ้งซ่านแล้วก็จิตซึมเศร้าครับ
คือ สิ่งพวกนี้พระศาสดาบอกว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง นะถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้คือสติ และสติจะมีได้ด้วยการฝึกกายคตาสติหรืออานาปานสตินะ ก็สำเร็จประโยชน์หมด จิตหดหู่พระศาสดาบอกอย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะ นะจิตฟุ้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทำสมาธิ บอกวิธีแก้ในแต่ละแบบ แต่ก็บอกวิธีแก้โดยอาศัยเครื่องมือเดียวคือสติ ก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตหดหู่ นะ ดังนั้นเราก็ฝึกสติ สติจะฝึกได้ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ นะ เห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยมก็มาจับสมาธิภาวนา ตัวที่3ใน4ประเภท สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อญาณทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะ เนี่ยเราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้ นะ เห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้ง อยู่กับลมเข้าไว้ นะ เกิดสัญญาเกิดวิตกนะสัญญา น้อมนึกไปใน อดีตรูปเสียงกลิ่นรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว คิดไปน้อมไปก็รีบวาง นะ เกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึง เราก็ ทิ้งไปไม่สนใจ ก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมอันเป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ นะ เนี่ยมันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลย นะ เนี่ยเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ยังมีอีกนิดครับหลังจากที่อันนี้คือหมายว่าเป็นสิ่ง ที่อาจจะพบได้นะครับคือว่าอย่างเช่นซึมเศร้าแล้วเนี่ยเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยในคืนนั้นน่ะก็รู้สึกนอนได้หลับได้สบายนะฮะในคนที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรรมวิบากดำอ่ะที่มันยังคงส่งผลยืดยาวนานอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเป็นสมมติเราก็จะใช้ชีวิตประจำวันหรือการทำงานก็ตามเนี่ยมันก็ยังพบสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์ที่ หงุดหงิดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะระหว่างตรงเนี้ย พอเราอยู่ในชีวิตจริงที่ต้องทำงานซึ่งสมาธิเนี่ยมันจะนั่งได้ไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ มันจะต้องแก้ยังไงครับ
หมายถึงเราจะแก้คนป่วยหรือว่าแก้คนที่เกี่ยวข้องกับคนป่วย
แก้คนที่อยู่
ต้องการตรงไหน
ในธุรกิจนะฮะแล้วก็ธุรกิจมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหาในเชิงของวิบากกรรมดำเงี้ยนะฮะที่มันต่อเนื่องอยู่
เขาก็เลยซึมเศร้าไป
ครับแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ระหว่างที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ปฏิบัติอย่างนี้จนได้ผล
อืม
พอสมควรทำให้นอนหลับได้แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วต้องไปทำงานหรือไปอะไรก็ต้องไปเจอ
อืมอ่า อ่า
วิบากอันนี้อยู่
อืม
แล้วก็จะทำให้รู้สึก หงุดหงิดซึมเศร้าต่อไปอีกเหมือนกัน
อืมอืม
ในระหว่างที่เป็น วัน ระหว่างการทำงานหรือในวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะแก้ยังไงดี
ครับ
นะ ตรงนี้ก็อยากให้เรา สร้างเหตุในการสมปรารถนาเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วในชีวิต นะ เราดูหนึ่ง ประเด็นหนึ่งคือ กรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมการทำสมาธิ ใน8ระดับเนี่ย เราเอาเบื้องต้นก่อนก็ได้ปฐมฌานทุติยฌานฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4อย่างเงี้ย ถ้าเราทำได้ให้ทำการไม่เหินห่างจากฌานคือการอยู่กับลมหายใจ แม้ชั่วลัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานเราฝึกอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆนะ จากนั้นเนี่ยกรรมตรงนี้จะส่งผลในปัจจุบัน นะเราได้ไปอันหนึ่งแล้ว จากนั้นมาดูศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเป็นเหตุแห่งการสมปรารถนา นะ ศรัทธาในพระเจ้า คนคนนั้นมั่นคงหรือยัง นั้นไปเช็คศรัทธาสัมปทาตัวเองให้บริบูรณ์ให้มากที่สุด อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครใครในโลกไม่อาจชักจูงไปได้ เรายังถูกใครชักจูงอยู่หรือเปล่า นะสมณะพราหมณ์หรือเทพหรือมารหรือพรหม หรือใครใครในโลก ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้ 100% ผ่านไปแล้วหนึ่ง ศีลเรากลับมาทำศีลห้าเราให้บริบูรณ์ ให้ดีขึ้น นะ สุตตะ เรามาหมั่นสั่งสมสุตตะในกรรมของตถาคต เราเปิดสุตตะฟัง เรื่อยๆเป็นระยะตามกาลอันควรนะ จาคะ เราฝึกจาคะ ที่ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน เราฝึกปัญญาละนิวรณ์ห้าเห็นการเกิดดับสองแง่มุม มุมแรกละนิวรณ์ห้าอกุศลทั้งหลายมุมที่สองเห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป พอเราสร้างเหตุอย่างเงี้ยเหตุในการสมปรารถนา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาครบ สมาธิทำให้มากเพื่อให้ส่งผลในทิฏฐธรรม แล้วเราก็รอเหตุปัจจัย เราเชื่อแล้วพุทธเจ้าพูดไม่ผิดแน่ สิ่งใดที่ ท่านตรัสว่าทำแล้วมีผลมันต้องมีผล นะ สิ่งใดทำแล้วนะ มันให้เกิดอกุศลมันต้องเกิดมีโทษมันต้องมีโทษอันใดทำแล้วมีประโยชน์มันต้องมีประโยชน์ นี่เป็นการบรรลือสีนาฏของพระเจ้าเป็นการประกาศพรหมจักรนะ ที่ไม่มีใครต้านทานตรงนี้ได้ นั้นพระเจ้าพูดอะไรเนี่ยผิดไม่ได้ ไม่มีข้อผิด นั้นถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์แล้วเราก็เชื่อว่าเราทำนี่มันก็สุดแล้ว มันเป็นการลงมือด้วยกายวาจาใจละ นะ มันไม่ใช่แค่ ไปบูชาสะเดาะเคราะห์บนบานบวงสรวงมันยังสิ่งภายนอก ซึ่งเรายังไม่ได้ฝึกกายวาจาเราเลย แต่นี่เรามาฝึกโดยตรงและก็ตรงตามคำสอนพระเจ้าหมด มันไม่มีอะไรที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว เราก็รอเหตุปัจจัยเพราะเราไม่รู้ว่า อดีตเราเนี่ยเลวมาขนาดไหน ทำกรรมอะไรมามากใช่ไหม ตรงนั้นเราก็ต้องวางไป เรามาเริ่มในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี และสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันเลิศมันเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดแล้ว เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป เหมือนเราเดินบนเส้นทางแล้วนะเรามีหน้าที่เดินอย่างเดียวปรารภความเพียรไป ยังไงก็ต้องได้ผล นะ
สาธุขอบคุณครับ